ถามว่าต้องนับแคลอรี่ไหม ตอบแบบทำร้ายจิตใจเลยค่ะว่าต้องนับ เพราะฉะนั้นวันนี้ดามาแจกสูตรนับแคลอรี่อย่างง่ายฉบับใช้งานได้จริง สวัสดีค่ะ โค้ชดาค่ะ กับส่งต่อลายแทงลดน้ำหนักครั้งสุดท้าย สาระข้อมูลเทคนิคดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนลดน้ำหนักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ง่ายดายและแสนสนุกไปด้วยกัน เหมาะกับคนที่มองหาผลลัพธ์ 4 อย่างค่ะ คือหุ่นดีแข็งแรงยั่งยืนและขอทำน้อยแต่ได้มาก ถ้ากำลังมองหา 4 อย่างนี้อยู่แล้วก็เดี๋ยวดาจัดให้ค่ะ
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready.
ดาได้รับคำถามบ่อยครั้งมากค่ะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันต้องนับแคลอรี่เลยเหรอ ซึ่งเป็นคำถามของใครหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่าคะ ดาอธิบายแบบนี้นะคะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยเรื่องของโภชนาการหรืออาหารเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่เราจะต้องควบคุม และถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ยค่ะในอาหารเราจะต้องดู2เรื่องคือพลังงานและสารอาหาร ดาเรียกง่ายๆว่าปริมาณและคุณภาพเพราะฉะนั้นถามว่าต้องนับแคลอรี่ไหม ตอบแบบทำร้ายจิตใจเลยค่ะว่าต้องนับแคลอรี่ค่ะ แต่ดาขอเดินทางสายกลางค่ะ คือให้นับแคลอรี่แบบคร่าวๆ ไม่ถึงขั้นต้องเป๊ะทศนิยม 0.01 อะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะคะ แต่ถ้าไม่รู้เลยเนี่ยมันก็ทำให้เราควบคุมจุดสำคัญเรื่องของโภชนาการไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ดามาแจกสูตรนับแคลอรี่อย่างง่ายฉบับใช้งานได้จริง ตั้งใจเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ และทุกคนจะสามารถใช้วิธีการนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนตลอดทั้งชีวิตเลยค่ะ ที่จะทำให้เรามีหุ่นดี สุขภาพดี แข็งแรง แล้วก็สามารถดูแลคนที่เรารักได้ด้วย ถ้าคุ้มค่าแบบนี้เนี่ย โหดาแนะนำเลยค่ะว่าตั้งใจฟังดาเลย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การใช้งานนะคะสำหรับตัวการนับแคลอรี่อย่างง่ายฉบับใช้งานได้จริง ก็คือดาใช้ของหลักการอาหารแลกเปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งอาหารแลกเปลี่ยนเนี่ย ทางการแพทย์ใช้กันอย่างแพร่หลายในการแนะนำผู้ป่วย เพื่อเป็นหลักค่ะในการควบคุมอาหาร โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ไขมันในหลอดเลือด โรคไต อย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นข้อมูลอันนี้ค่ะดีมากพอที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้ ซึ่งอาหารแลกเปลี่ยนคืออะไรนะคะ คือการที่เราเข้าใจว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยค่ะที่มันอยู่ในหมวดเดียวกันเนี่ยมันจะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็สามารถทดแทนกันได้ อย่างเช่นนะคะ ข้าวก็สามารถทดแทนได้ด้วยก๋วยเตี๋ยว อย่างนี้เป็นต้น นะคะ ซึ่งเราจะวัดเป็นสัดส่วนของอาหารที่สุกแล้ว ซึ่งจะแบ่งเป็น 6 หมวดหมู่ด้วยกัน เดี๋ยวดาจะพาไปดูทีละหมวดหมู่เลย หมวดหมู่แรกเลยค่ะ ก็คือหมวดหมู่นม นม 1 ส่วนจะเท่ากับ 1 แก้ว คือมีปริมาตร 240 มิลลิลิตร ซึ่งนม 1 ส่วนเนี่ยจะให้คาร์โบไฮเดรต 12 กรัม โปรตีน 8 กรัม และไขมันจะขึ้นอยู่กับว่าเป็นนมชนิดไหน ส่วนแคลอรี่ก็จะมีทั้ง 90 120 150 แต่ว่านมเนี่ยดาว่าไม่ต้องดูตามส่วนเนี่ยหรอกค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่คือเราใช้ฉลากโภชนาการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องนมเนี่ยอ่านฉลากโภชนาการเป็นก็จะสามารถรู้แคลอรี่แล้วก็ สารอาหารได้ หมวดที่2นะคะ ก็คือผัก 1 ส่วนเนี่ยค่ะ ถ้าเทียบผักสุกจะเท่ากับ 1 ทัพพี ถ้าเทียบผักดิบจะเท่ากับ 2 ทัพพี แบ่งเป็น 2 ประเภท ประเภทกก็คือเป็นประเภทที่ ให้พลังงานต่ำมากนะคะ ถือซะว่าไม่ให้พลังงานเลย ก็จะอย่างเช่นอะไรบ้าง ผักกาดขาว สายบัว แตงกวา ต้นหอม ใบกะเพรา บวบ พริกต่างๆ ก็ตามตารางที่เห็นด้านบนเนี่ยแหละค่ะ ส่วนผักประเภทขอ 1 ส่วนจะให้คาร์โบไฮเดรต 5 กรัม โปรตีน 2 กรัม พลังงาน 25 แคลอรี่นะคะ ได้แก่อย่างเช่น ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ เห็ด หน่อไม้ ถั่วแขก มะเขือยาว ต่างๆ เหล่านี้ คนที่ลดน้ำหนักเนี่ย หลายๆโปรแกรมนะคะ จะแนะนำให้เพิ่มเรื่องของผักผลไม้ ก็คือให้ทานผักผลไม้ให้ได้อย่างน้อย 5 ส่วนต่อวัน สมมุติว่าแบ่งเป็นผัก 3 ส่วนผลไม้ 2 ส่วน แปลว่า 3 ส่วนที่เราทานนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในผักประเภทขอ แปลว่าเราได้พลังงานจากผัก 75 แคลอรี่ ต่อมาค่ะ เป็นหมวดที่ 3 ก็คือผลไม้ ต้องบอกว่าหมวดนี้หลายคนเข้าใจผิดมากๆว่ากินผลไม้แล้วจะผอม ผลไม้เนี่ยมันให้วิตามิน ให้ใยอาหาร แต่ว่ามันมีรสหวานค่ะ เพราะฉะนั้นมันมีน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งเป็นสารอาหารหลักประเภทคาร์โบไฮเดรตเช่นกัน ดังนั้นเราก็ต้องเลือกทานหรือว่าจำกัดปริมาณด้วย ผลไม้ 1 ส่วนให้คาร์โบไฮเดรต 15 กรัม พลังงาน 60 แคลอรี่ และใยอาหาร 2 กรัมนะคะ ถ้าเป็นบรรทัดแรก 1 ส่วนของผลไม้เหล่านี้เนี่ยจะเท่ากับครึ่งผล อย่างเช่น กล้วยหอม ฝรั่ง แก้วมังกร มะม่วงดิบหรือมะม่วงสุก ถ้าครึ่งผลจะให้พลังงาน 60 แคลอรี่ แต่ถ้าเป็นแถวที่ 2 นะคะ 1 ส่วนของกล้วยน้ำว้าจะเท่ากับ 1 ผล แอปเปิ้ล 1 ผล ส้ม 1 ผล ทุเรียน 1 เม็ด เล็กนะจ๊ะ แปลว่าถ้าอยากได้พลังงาน 60 แคลอรี่เท่ากัน กินกล้วยหอมได้แค่ครึ่งลูกค่ะ แต่กินกล้วยน้ำว้าได้ 1 ลูก ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้น นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีเรื่องของผลไม้อบแห้งนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ ซึ่งเขาก็ระบุไว้นะคะว่าไม่ควรดื่มมากเกินกำหนด แล้วปริมาณเนี่ยค่ะ จะเห็นว่า 80 ซีซี 120 ซีซี คือ 1 ส่วนของเขาเนี่ยคือปริมาณเล็กมากๆ แต่เวลาที่เราทานน้ำผลไม้เป็นกล่องอะค่ะ อันนั้นเขากำลังพูดถึง 220 ซีซี นะคะ คือ 3 เท่าของอันนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักทานผลไม้สดดีกว่า ถัดมาเป็นหมู่ข้าวแป้งขนมปังธัญพืช หลายคนก็สับสนค่ะ บอกว่าพี่ลดข้าวแล้วนะ แต่ปรากฏว่าไปเพิ่มลูกเดือย บะหมี่ ฟักทอง ถั่วแดงอะไรอย่างนี้แทนนะคะ จริงๆสิ่งเหล่านี้ มันอยู่ในหมวดเดียวกัน สามารถทดแทนกันได้ สำหรับหมวดข้าวแป้งขนมปังธัญพืชเนี่ย 1ส่วนนะคะ จะให้คาร์โบไฮเดรต 15 กรัม โปรตีน 2 กรัม ไขมันถือว่าน้อยมาก 0-1 กรัม แล้วก็ให้พลังงาน 80 แคลอรี่ 1 ส่วนของแต่ละชนิดนะคะ จะแตกต่างกัน อย่างเช่น ข้าวสวย 1 ทัพพี ข้าวเหนียว ครึ่งทัพพี ข้าวต้ม 2 ทัพพี ขนมจีน 1 ทัพพี เส้นใหญ่ 1 ทัพพี วุ้นเส้น 1 ทัพพี แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นพวกธัญพืช อย่างเช่น ลูกเดือย 1 ทัพพี มันต้มสุก 1 ทัพพี ฟักทอง 2 ทัพพี ถ้าทดแทนด้วยขนมปังก็จะเท่ากับ 1 แผ่นค่ะ ข้าวโพดครึ่งฝักใหญ่ แครกเกอร์ 6 แผ่น แบบนี้เป็นต้น สัดส่วนทั้งหมดเนี้ยค่ะ เรียกว่า 1 ส่วนให้พลังงาน 80 แคลอรี่เท่ากัน ซึ่งถ้าเราไม่สะดวกจะตวงเป็นทัพพีอะค่ะ สามารถใช้สูตรนี้ได้คือ 1 ทัพพีจะเท่ากับ 5 ช้อนกินข้าวค่ะ ต่อไปคือหมวดที่ 5 ค่ะ กลุ่มเนื้อสัตว์ ในเรื่องของเนื้อสัตว์เนี่ย สิ่งที่เราต้อง มีความเข้าใจก็คือเนื้อสัตว์มันมีทั้งเนื้อและมันที่ติดมาด้วยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยแบ่งเป็นชนิดของเนื้อสัตว์เนี่ย 4 ชนิดด้วยกัน ตามปริมาณไขมันที่แทรกตัว แต่ 1 ส่วนของเนื้อสัตว์อะค่ะ จะเท่ากับ 2 ช้อนโต๊ะ หรือสามารถใช้ช้อนกินข้าวได้ ชนิดที่ 1 คือเนื้อสัตว์ไขมันต่ำมาก ก็จะมีโปรตีน 7 กรัมค่ะ ไขมันแทบจะเท่ากับ0เลย และให้พลังงาน 35 แคลอรี่ ได้แก่กุ้ง เนื้อปลา ไข่ขาวที่ไม่มีไข่แดงนะคะ ปลาทู ส่วนชนิดที่ 2 เป็นเนื้อสัตว์ไขมันต่ำ 1 ส่วนจะให้โปรตีน 7 กรัม ไขมัน 3 กรัม พลังงาน 55 แคลอรี่ ได้แก่อะไรบ้าง เนื้ออกไก่ หมูเนื้อแดง ปลาซาดินกระป๋อง ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ ขอเป็นลูกชิ้นแท้นะคะ ไม่ผสมแป้งเยอะ ชนิดที่ 3 คือเนื้อสัตว์ไขมันปานกลาง 1 ส่วนจะมีโปรตีน 7 กรัมเช่นเดิม ไขมัน 5 กรัม และให้พลังงาน 75 แคลอรี่ ได้แก่ไข่ไก่รวมไข่แดงด้วย เต้าหู้แข็ง เต้าหู้อ่อน นมถั่วเหลือง 1 แก้ว ชนิดที่ 4 ค่ะ คือเนื้อสัตว์ไขมันสูง 1 ส่วนโปรตีน 7 กรัม ไขมัน 8 กรัม และให้พลังงาน 100 แคลอรี่ ได้แก่ไส้กรอก เบคอน หมูหยอง กุนเชียง หมวดที่ 6 คือไขมัน ซึ่ง 1 ส่วนของไขมัน จะให้พลังงาน 45 แคลอรี่ค่ะ ถ้าเป็นน้ำมันจะใช้ 1 ช้อนชา กะทิคือ 1 ช้อนโต๊ะ งาดำ 1 ช้อนโต๊ะ ถั่วลิสง 10 เมล็ด แต่ถ้าเราอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักอะค่ะ เวลาเราไปสั่งอาหารตามสั่งเนี่ย โอ้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้คุมว่าน้ำมัน 1 ช้อนชาหรอกค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อให้อาหารอร่อย เขาก็จะสาดน้ำมันเยอะเลยค่ะ อาจจะเป็น 3 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าเป็นพวก deep fry ที่ต้องน้ำมันท่วมอะค่ะ พวกไข่เจียว ไก่ทอดแบบเนี้ย โอ้โห ใช้น้ำมันเป็นครึ่งขวดเป็นขวดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ เราทานอาหารตามสั่งที่ควบคุมน้ำมันไม่ได้เนี่ยค่ะ การสั่งไข่ต้มกับการสั่งไข่เจียวเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าการทานสลัดทำให้ผอมเนี่ยค่ะ มาดูตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นสลัดน้ำมายองเนสนะคะ 1 ส่วนคือ 1 ช้อนชาค่ะ หรือน้ำสลัดน้ำข้นเนี่ย 1 ส่วนก็ 1 ช้อนชาเช่นกัน ปกติน้ำสลัดเราวิทกันที 2-3 ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ ถึงจะอร่อย เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกัน สลัดทำให้ผอมได้ เพราะเป็นผักค่ะ แต่น้ำสลัดทำให้อ้วนค่ะ นอกจากนั้นยังมีแถมนะคะสำหรับผู้ที่เตรียมวัตถุดิบเพื่อปรุงอาหารด้วยตัวเอง ก็สามารถไปดูเรื่องของปริมาณแคลอรี่และสารอาหารได้ เรียนทฤษฎีกันไปแล้วก็มาลงภาคปฏิบัติกันนะคะ อันนี้คือเมนูมื้อเย็นของดาววันนี้ น่ากินไหมคะ จัดเต็มมากๆ เริ่มต้นนะคะ เรื่องของแป้งเนี่ยคือประกอบไปด้วยข้าวกล้อง 1 ทัพพีนะคะ อันนี้คือมีพลังงาน 80 แคลอรี่ ส่วนผักเป็นกระเจี๊ยบเขียวอยู่ในหมวดขอ คือเป็นผักที่ให้พลังงาน อันนี้ดากะประมาณ 1 ส่วนนะคะ จะให้พลังงาน 25 แคลอรี่ ส่วนเนื้อสัตว์ค่ะจะเป็นไข่และเต้าหู้ ทั้งสองอย่างนี้อยู่ในเนื้อสัตว์ไขมันปานกลางนะคะ ไข่ 1 ฟองก็คือ 1 ส่วน ส่วนเต้าหู้เนี่ยจริงๆมันสามารถแบบมันแฟบๆอะค่ะ ดาตีว่ามันคือครึ่งส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยก็คือไข่แดงให้พลังงาน 75 แคลอรี่ ส่วนเต้าหู้แค่ครึ่งส่วนให้พลังงาน 37.5 แคลอรี่นะคะ น้ำพริกดายังไม่คิด คิดว่ามันยังไม่มีแคลอรี่ อันนี้คืออะไรคะ มันเทศ เป็นกลุ่มข้าวแป้งนะคะ 1 ทัพพีก็คือเทียบเท่ากับข้าวเลย เป็นอาหารแลกเปลี่ยนหมวดเดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเทศเนี่ยให้พลังงาน 80 แคลอรี่เช่นกัน สุดท้ายค่ะ แก้วมังกรครึ่งลูกก็เท่ากับ 1 ส่วนของผลไม้ที่ให้แคลอรี่เท่ากับ 60 แคลอรี่ ดังนั้นถ้าดากินครบหมดนี่นะคะ ก็คือจะให้พลังงานประมาณ 350 แคลอรี่ แต่เนื่องจากอันนี้ใช่ไหมคะ มีน้ำเชื่อม แล้วแต่เลยว่าเราซดเกลี้ยงหรือเปล่านะคะ และยังมีแคลอรี่นิดหน่อยจากอันนี้ด้วย และยังมีน้ำมันที่ทอดจากเต้าหู้ด้วย เพราะฉะนั้นดาตีเหมาๆเลยค่ะว่ามื้อนี้คือ 400 แคลอรี่ นี่คือการนำอาหารแลกเปลี่ยนมาใช้ในการคิดคำนวณแคลอรี่และสารอาหาร ถามว่ามันเป๊ะๆไหม ต้องบอกว่าทุกอย่างมันมีความคลาดเคลื่อนค่ะ อย่างเช่น ข้าวกับมันเนี่ย พลังงานมันไม่เท่ากันเป๊ะๆหรอกค่ะ แต่มันจัดเป็นกลุ่มเพื่อให้นำไปใช้งานได้ง่าย หรือว่ากระบวนการที่ทำให้สุก กระเจี๊ยบที่สุกในระดับนี้กับกระเจี๊ยบที่สุกน้อยกว่านี้ก็ให้พลังงานแตกต่างกัน และสุดท้ายคือมาตรวัดของแต่ละคนนะคะ 1 ทัพพีของดากับ1ทัพพีของเพื่อนๆอาจจะพูนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันมีความคลาดเคลื่อนแน่นอน แต่ดีมากพอค่ะที่จะทำให้เราสามารถประเมินพลังงานและปริมาณสารอาหาร เพื่อใช้ในโปรแกรมควบคุมน้ำหนักของเรา ดาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่รัก แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญที่ดามีมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ